แม่ออมนะสงสารสงสารคือไม่ได้ปล่อยวิ่งเล่นนานมาก ลุงประจำเลยนะไอ้ตัวแสบเนี่ยชอบขึ้นข้างบนแม่ขี้เกียจขึ้นไปปิดห้องเข้าใจไหมเดี๋ยวเข้าไปโดดขึ้นหิ้งพระไม่ได้เข้าใจไหมเนี่ยไปเลย คือ เวลาที่จะปล่อยเด็กๆก็มีค่อนข้างน้อย เขาจึงเหมือน แมวในกรงทอง เพราะว่าแม่อ้อมไม่ค่อยว่าง อาทิตย์หนึ่งได้ปล่อยครั้งหนึ่งก็สงสารนะนะคะใช่ว่าอยู่กับแม่อ้อมอาจจะสบายนะเขาจะแบบอยู่ในที่ที่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายหรือเป็นแมวแต่พี่ฝนน่ะโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่พี่ฝนน่ะ เอาจริงๆพี่ฝนได้ได้มีพื้นที่ที่วิ่งยิ่งกว่ายิ่งกว่าบ้านอื่นเอางี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าบ้านอื่นเนี่ยอย่างอย่างข้างๆบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแค่บริเวณ อ๋อเขามีบริเวณกว้างพอสมควรข้างๆบ้านแต่ว่าอย่างอย่างโชคเงี้ย อ่า แม่แม่อุตส่าห์เอาสายไฟเก็บแล้วนะ อย่างโชคเนี้ยจะมีบริเวณแค่หน้าบ้านแล้วก็ในบ้านอย่างนี้ค่ะแต่ว่าหลบฝนเนี่ยสามารถเดินได้ทั่วแต่พี่ฝนเขาไม่เดินเองแต่แมวเนี่ย เดี๋ยวแม่อ้อมเก็บก่อน ใครเข้าไปหลังตู้เย็นฮะ ลุงจะมาทำไมหลังตู้เย็นฮะ เดี๋ยวไฟมันดูดเอา เพราะว่าข้างในบ้านเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดบริเวณไว้สำหรับ เอ่อแมวเล่นไงคะมันก็เลยทำให้ มันค่อนข้างลำบาก แม่อ้อมก็เลยแบบ ไม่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 ค่อยได้ปล่อยเขาสงสารนะสงสารมากเลยอะ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างนอกอะถ้าเป็นแมวจรคือจะเดินไปไหนก็ได้ไม่ต้องถูกจำกัด พื้นที่ไง แต่เขาก็ เขาก็ชินของเขาอะนะคะเขาก็ชินของเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่อย่างตอนถ้าเห็นว่าแม่อ้อมทำงาน อยู่หน้าบ้านล้างถาดอะไรเงี้ยก็จะเงียบไม่ร้องนะก็จะไม่งอแงไม่อะไรแต่ถ้าหากว่าแม่อ้อมนั่งกินข้าวปุ๊บเอาแล้วได้ยินเสียงเราเดินในบ้านก็คือจะร้องแล้วร้องร้องเรียกเรียกเรียกอ่ะกินขนมจบแล้วก็ยังเรียกอีกคืออยากวิ่งเข้ามาเล่นไงร้องแม่อ้อมบอกว่าร้องไปเลยร้องให้เสียงแหบเสียงแห้งก็ไม่มีทางได้วิ่งเพราะอะไรเพราะแม่ไม่ว่าง <laughs> สงสารก็สงสาร นี่เขาก็เริ่มเริ่มชินแล้วนะเริ่มไม่ดื้อแล้วแม่อ้อมจับไม่ยากแล้วเวลาเข้ามาเดินในบ้านก็คือปล่อย อย่างเมื่อก่อนจะจับค่อนข้างยากเดี๋ยวนี้จะไม่ยากแล้วเขาจะไม่ค่อยหนีเหมือนกับเขาชินกับเราแล้วไงอืม ไปดูซิพี่ฝนอยู่ไหนดูซิพี่ฝนอยู่ไหนไม่ต้องไปสำรวจข้างบนเลย ตัวร้ายเนี่ยตัวดีเนี่ยตัวดีเนี่ยตัวนำน้อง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 เนี่ยที่หนึ่งเลยเนี่ยตัวนำน้องเนี่ยที่หนึ่งเลยเนี่ย ตัวนำน้องที่หนึ่งเลยเนี่ยตัวนำน้องเนี่ยค่ะตัวนำน้องอืม ถึงบอกว่าอยู่กับแม่อ้อมใช่ว่าจะดีนะ ร้องทำไมอะลุงร้องทำไม ไปเล่นกัน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแม่อ้อมก็ปล่อยละค่ะแต่ว่า ถ่ายทำคลิปไปแล้วนะแต่ว่าปรากฏว่าคลิปอะมันหลุด <laughs> คือ มันหายไปเฉยเลยก็เลยอะช่างมัน ก็เลยไม่ได้ทำ ชอบวุ่นวายกองของพวกเราทั้งนั้นอะ เขาก็ตัวโตละค่ะแต่ว่าประมาณสี่ห้าเดือน ก็ตัวถามว่าโตไหมก็โตอยู่แต่ว่าเหมือนยังไม่ได้อ้วนยังไม่อ้วน <laughs> ดูลุงทำดูท่าลุง <laughs> โตนะคะไม่ใช่ไม่โตนะโตอยู่ โตเลยล่ะ หมอค่ะ วิ่งขึ้นข้างบนแล้วลงไม่ได้ ยืนอยู่บันไดตั้งนานนานเสียแมวหมดเลยอ่ะ ขำจริงๆเลย <laughs> เหนื่อยกันค่ะ ถึงขั้นมาถึงนี่ เออฉี่กันเนี่ยกระจายเลยเล่นกันจน เหนื่อย ดูหน้า <laughs> นอนไปเลยเหนื่อยก็นอนไป เหนื่อยก็นอนไป เหนื่อยก็นอนไปได้ยินไหมว่าเหนื่อยก็นอนไปเนี่ยเล่นจนตัวร้อนเลยเล่นจนจน เหนื่อยไม่รู้จะเหนื่อยยังไงเนี่ยเนี่ยดูสิคะ หมดแรงแล้วเนี่ยเมียนางตัวดีเนี่ยแหละค่ะเพียวแล้วเกินโดดขึ้นโดดลง อือหือ แล้วเมฆเนี่ยนะแม่อ้อมจับยากที่สุด เหนื่อยก็นอนไม่ต้องร้องแม่จะไปกินข้าวแล้ว พี่ก็อิ่มค่ะสาลี่ค่ะ กินสาลี่ไปแล้วค่ะครึ่งลูกค่ะพี่ แดงแม่อ้อมทายาให้แล้วล่ะเพิ่งจะเช็ดเมื่อกี้นี้ เป็นตลอดไม่รู้จะทำยังไง